น้องไปกรุงเทพก่อนไปอยู่
เออไปอยู่
ไปอยู่ ถามพี่โอปอแล้วไปเหรอ
ถามปีอ่ะปีไปอ่ะ
ถามพี่โอปอเนาะพี่โอปอไปกรุงเทพก่อนเออ
ไปเทพก่อนไปแม่ไปเทพก่อน
ไป
ก็ต้องไปเทพก่อน
ครับ ไปอยู่
ต้องไปเทพก่อน
ไปอยู่
เอ้ยไปเทพก่อน
ไป โน่ไปก่อน
ไป
บ่ไปยังบ่ไป
จะไปก่อนมาไปไป
ไป
ยังบ่ไป โน่จะอยู่ไหน
ต้องไปก่อน
ไป
ต้องไปเทพก่อน
ไปอยู่
ไปอยู่
โนไปอ่ะ
ต้องไปเทพก่อน
โนไปอ่ะ
ต้องไปเทพก่อนเอาไอติมอะไรจ๊ะเอาลูเต็มเอาลูเต็มคาตู
ไปอยู่
ไอติมหยัง
อาจีเจ้าเอาเจ้าลู
อืม
รู้
โนโนเอา
ซ่อมมา บอกพี่โอปอเธอพี่โอปอเฮ็ดหยังหาพี่โอปอแล้วพี่โอปอเฮ็ดหยัง
ทำไอติม
หืม
ทำไอติม
โอ้พี่โอปอทำไอติม
ควักไอติมก่อน้
โอ ดูมือแล้วไปชิโร่มด เออบอกเฮ้ย
เอาไปเล่นหญิง
นี่คิปเปอร์เองฮะ
อ่า
เกี่ยงกินไอติมก่อน
นี่เราตำยังวะเมื่อกี้เนาะ
จำเจ็ด
ฮะ ตามหยังก็
จำ
ฮะโนดตามหยัง
จำเจ้า
ตามมันแล้วตามหยัง
ตำยังแกะ
จำเจ็ด
ตามเต้นโอ้
เออ
ไอติมยักษ์
ตามบเต้น
ยักษ์แค่ไหนมาดูกัน ยักษ์แค่ไหนที่
ซ่อมได้ยัง ซ่อมบ่ได้ให้พ่อซ่อมให้อ่ะ
ประจำห้องในฮะ
ฮะใครเฮ็ดฮัก
โน่
เออโนเฮ็ดฮัก
อา
ใช่นี่ไง อ่ะ กดลง กด กดลงนั่นข้างหนึ่ง
น่ะได้แล้ว
อ่าเออ.